Yo สวัสดีชาวโลก It's me again ก็อยู่กับผม Frozen Herb สมุนไพรแช่แข็ง เย่นะ <laughs> พี่ไม่มีเพลงอะไรเลย ใช่ พี่ทำไมช่วงนี้มีแต่อะไรนะ สายเขียว ใช่ มีแต่สมุนไพร กัญชา <laughs> เดี๋ยวไว้มี feel แล้วกัน ใช่ ไว้มี feel ค่อยทำไม่รู้อีกนานเมื่อไหร่ ใช่ ก็วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับน้ำมันวิเศษนะ <laughs> น้ำมันวิเศษ so fresh นะ น้ำมันวิเศษ นี่ นี่คือน้ำมันวิเศษ ใช่ มันคืออะไร ต้องเท้าความย้อนกลับไปอ่านผมเป็นคนหนึ่งที่น่าจะประสบปัญหาเหมือนหลายๆคน ใช่ ก็คือโรคนอนไม่หลับ ใช่ แล้วมันก็ส่งผลต่ออารมณ์ อารมณ์เราก็จะแปรปรวน ใช่ ผมไปหาหมอไปรักษามาประมาณ สี่ห้า ที่ ใช่ คลินิกสองที่ โรงพยาบาลอีกสองที่ ใช่ เจอหมา หมา <laughs> โทษที <laughs> เจอหมอ หมอประมาณห้าหกคน ใช่ เออเขาบอกว่าผมเป็นโรคเครียด นอนไม่หลับ ใช่ ในอดีตเมื่อหลายปีก่อน ใช่ ผมก็ใช้การดื่ม ใช่ อะไรเขาเรียกอะไร เหมือนในโฆษณานั้นน่ะอะไรนะ จนเครียดกินเหล้านะ ดื่ม แต่มันไม่ได้ช่วยอะไร ใช่ จนกระทั่งมาเจอ นี่แหละ น้ำมันวิเศษ ใช่ น้ำมันวิเศษตัวนี้ อ่า ก่อนหน้านั้นผมก็ใช้เขาเรียกว่า เป็นยาเนาะ ยา เป็นยา ยานอนหลับ ยา เขาเรียกอะไร ยาปรับสมดุลเคมีอะไรไม่รู้ที่หมอเขาจัดมาให้ ใช่ อืม แต่ผมมันอยู่ในขั้นที่ว่า ไม่ปกติไง อ่า ไม่ปกติ เออ เออ ไอคนอื่นเขาอะ อะไรนะ หยดสองหยดเขานอนกัน <laughs> ไอ้บ้าตัวนี้ <laughs> หกถึงแปดหยด <laughs> ใช่ หกถึงแปดหยด แต่มันก็ไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่ว่า คุณจะไปหาซื้อเอง หรือว่าเอามาใช้เอง หรือว่า ใช่ มันก็ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับ แพทย์เนาะ เขาก็จะมีใบให้เรา เขียน ใช่ มันไม่ใช่โรคที่เรา เอออหรือคิดไปเองอ่ะ มันจะมีขั้นตอนทางการแพทย์ของเขาอ่ะ เออ ในการจ่ายยาให้คนป่วยเนาะ แล้วเขาจะมีแบบ ให้เรา เขียน เขาเรียกอะไร เขียนบันทึกว่าแต่ละคืนแต่ละวันของเราอ่ะ เราใช้ไป มากน้อยขนาดไหนกี่หยด เราก็จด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  แล้วก็ส่ง ไปให้เขา เขาก็จะไป ประเมินแล้วก็จัดกลุ่ม เคสของเราอ่ะ เออ ว่าเราเหมาะ เหมาะกับยาตัวนี้ไหม อย่างบางคนที่ออกข่าวที่ว่า ใช้ไปแล้วก็ <laughs> อะไรนะ ร่างกายอาจจะแพ้หรืออะไร แล้วก็นั่นแหละ เออ เพราะว่า นั่นแหละ เรา เราต้อง ใช้ทีมแพทย์ เอาง่าย อืม ผมไม่แนะนำว่าให้ไปหาซื้อเองหรืออะไร ส่วนราคาก็ขึ้นอยู่กับแต่ละที่ ก็ไม่ได้มาโฆษณาขาย แต่แค่อยากให้ใช้ ให้มันถูก ถูกหลัก มากกว่า ใช่ โดยที่ว่ามีผู้เชี่ยวชาญที่เขาแนะนำ ใช่ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะเอาไว้แค่นี้ อ่า สำหรับใครที่คิดว่าตัวเองเริ่มป่วย เครียดซึมเศร้านอนไม่หลับหรือไง ผมก็แนะนำว่าโอเค คุณลอง ไปพบแพทย์ เอ่อ ที่ อยู่ใกล้บ้านคุณ หรือว่าอาจจะถามจากคนรู้จักหรือจากเพื่อน ที่เขาอาจจะ เคย เออ เคย เคยเป็นเนาะ เคยเป็น ผมก็ยังเป็น มันไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันจะหายไปเรื่อยไง ใช่ มันไม่ มันไม่ได้เหมือนกับอะไรอะ มันไม่ได้เหมือนกับไข้หวัดเนาะที่ว่าเป็นสองสามวันหายแบบ ก็ มันก็ใช้เวลาเป็นปีๆใช่ปีๆโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ แล้วก็ เข้าใจในกลุ่มคนที่เขาใช้ ใช่ เออผมอยากจะเปรียบเทียบว่าอ่าอย่างที่เขาบอกว่าห้ามกินของทอด ห้ามกิน อย่างนู้นอย่างนี้ แต่คุณก็ยังกินใช่ไหม เออ นั่นแหละ มันก็เหมือนเหมือนกัน ถามว่ามันใช้เยอะเกินไปมันก็ไม่ดีเหมือนกัน ใช่ แต่ก็มันก็มีกลุ่มคนที่ เขาจำเป็น อืม เพื่อ นั่นแหละ คนที่ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงไบโพล่าเนาะเอออย่างที่เห็นทุกวันนี้ <laughs> ใช่ อืม มันเกิดจากการพักผ่อน เป็นเรื่องแรก แล้วหลังจากนั้นคุณอาจจะคิดว่า เออ เครียดเว้ย จนเครียดกินเหล้า กินเหล้าดีกว่าเว้ย กูไม่ได้บ้า นี่ แต่เหล้าอ่ะ <laughs> มันส่งผลต่อ นี่ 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 แล้วหลังจากนั้นคุณจะหลุด จิตของคุณจะหลุดไปไกล ใช่ ไกลเกินไปที่จะเยียวยา ก็ โอเค วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ แล้วเจอกัน Let's get it ชาวโลก Peace.